สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเอาคชสีห์คชสิงห์มาให้ชมนะครับ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่มีมีแบบตะปบเหยื่อด้วยนะอันนี้มีตะปบเหยื่อด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิงห์งาแกะหรือว่าคชสีห์คชสิงห์นี่หายากนะครับ หายากนะครับเนี่ยทำมาจากงานะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ พุทธคุณก็เป็นไง โอ้โห เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย นะคงกระพันชาตรีเออ นะคงกระพันชาตรีมหาอำนาจนะครับสำหรับคชสีห์แบบนี้หาชมยากนะครับทำมาจากงานะครับ แค่งาก็หายากแล้วและเป็นรูปแบบคชสีห์คชสิงห์นี่ก็ยิ่งหายากใหญ่เลยนะครับ วิธีบูชานะครับนะโมสามจบแล้วก็ท่องคาถาบูชาหลวงพ่อเดิมนะครับอิติอรหังสุขโตพุทธสโลหลวงพ่อเดิมนามเตอาจาริโยเมอายสมาจาริโยเมพันเตโหหินะครับ แล้วก็ท่องหัวใจสิงห์นะครับสิงหนาทังสิงหนาทังแค่นี้นะครับพุทธคุณ มหาอำนาจเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับนี่ทำมาจากงานะครับ เก่าเก็บหรือว่าเก็บเก่าของเจ้าของ ที่ผมได้มานะครับเนี่ยครับหายากนะครับลำตัวนี่เท่าๆนิ้วโป้เราเลยนะครับด้านกว้างนี่นะเท่ากับนิ้วโป้เราเลยเป็น สิงห์คชสีห์คชสิงห์งาแก่ที่หาชมได้ยากนะครับพกติดตัวแล้วมีเสน่ห์เมตตามหานิยม ควรที่จะเอาไว้ติดตัวให้ดีนะครับเวลาจะเลี่ยมแบบไหนก็แล้วแต่นะครับพุทธคุณนี่สุดยอดนะครับของหลวงพ่อเดิมนี่ทุกชิ้น นะครับทำมาจากงานะครับเนี่ยเนื้องาก็ทำลักษณะก็เป็นอย่างนี้ครับเนื้องานะครับจะเหลืองนี่เหลืองแบบเก่าเก็บนะไม่ได้สัมผัสนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกดติดตามที่เขียนคำว่าติดตามหน้าจอโทรศัพท์นะครับบางคนคนแก่นี่ดูแล้วไม่เป็น ตรงไหนที่อ่านว่าติดตามกดมันเลยครับตรงนั้นนะครับนั่นแหละครับมีคลิปอะไรใหม่ๆขึ้นมาเราก็จะได้รู้ได้เห็นก่อนใครนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี โชคดีนะครับสวัสดีครับ